สวัสดีค่ะโคเคคุณสุค่ะ อันนี้ใส่หุ่นให้เป็น คอกลมกระดุมแปดเม็ดแล้วก็สีครีม สอง เอ็กซ์ แอล นะคะผ้าถุงมาใหม่ก็เป็นผ้าถุงป้ายเทานะคะ สีเทาน้ำตาลนะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้ก็ เอออ่านลูกค้าคนนี้ให้หน่อยลูก จุฑาทิพย์ของคุณของคุณจุฑาทิพย์ โอเค วันนี้คุณสุจะให้ดูอ่ะ คุณสุทำใหม่ ทำ ลงดอกไม้ พอดีมันมันเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวจะสายวันนี้คุณสุจะอัดวิดีโอไม่ได้กุหลาบพันปีคุณสุลงดินแล้ว สวยมากเลย นะคะ ลงดินเรียบร้อย ลงคู่กับทองอุไรวันนั้นบอกอุไรทอง ทองอุไรพูดสับกันได้ไงไม่รู้เนาะ ทอง อันนี้กุหลาบพันปีเคยเห็นไหมคะ สวยมากเลยอ่ะต้นนี้สามร้อยบาทนะคะ มันสูตรลงสูตรลงข้างในเพื่อยึดหน้าดินไว้นะคะ อันนี้ใบยะนางนะ มันสูตรลงเมื่อเช้าตั้งแต่ หกโมงเช้า แต่เมื่อคืนนี้ลงไง ลงดอก ชบาคู่กับ ต้นโมก ชบาคู่กับโมก แต่ไม่รู้เสียบตัวม่วงให้ให้ยึดดิน แต่ไม่รู้มันจะอยู่มันรู้สึกมันเจอแดดอาจจะเหี่ยวแล้วนะคะ อันนี้เป็นชบา ชบานี่มีหลายสี ชบานี่ก็ ตัวนี้สี สีขาวขาวแดงนะ ขาวแดง ชบาขาวแดงก็สวยดี ก็ทำแซมอันนี้ยี่โถยี่โถสีชมพู ก็ก็ลงอ่ะตัวโมก ตัวโมกแล้วก็ ชบาสลับกันไป ชบานี่จะมีแดงเหลืองชมพูขาวหรือ อะไรนะ ส้ม ส้มก็มีนะคะเดี๋ยว ไม่ร้อนเหรอแม่ ไม่ร้อนเหรอ ก็จะเป็นโมก โมกแล้วก็ชบาแซมกันไปนะคะ ลงลงเมื่อคืนนี้ไปซื้อที่งานกาชาดมา ต้นละต้นละเจ็ดสิบบาท แต่ชบาต้นละแปดสิบบาท ก็ถูกนะไม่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 แพงนะคะ โมกโมกนี่ก็ต้นละเจ็ดสิบเองนะคะแต่ชบานี่ต้นเขาบอกร้อยหนึ่งแต่คุณสุดต่อเขาแปดสิบ นะคะ โมกก็โอเค แต่โมกนี่แต่ตรงดอก โมกคุณสุเสียบไว้เฉย เสียบไม่รู้จะอยู่ไหมตามหลักต้องเสียบกลางคืนใช่ไหมเสียบกลางคืนแล้วก็ให้เขาเช้าเขาจะอยู่อันนี้เรามาเสียบเช้าเขาอาจจะตาย แล้วก็เสียบใหม่เขาเป็นแถวทั้งราวอยู่แล้ว หักเอาตอนเช้า อันนี้ยี่โถสีชมพูนะคะ สุก็ ลงเรียบร้อย แล้วก็ชบาสีส้มนะคะ ชบาสีส้มเนาะ ชบาสีส้ม ก็จะแซมกับโมกไปเรื่อยๆนะคะ แซมกับโมก เวลาเขาออกช่อเขาก็จะแต่ถ้าตัวใหญ่มามันมันใหญ่แล้วมันก็จะอุ้มดินของมันเองนะคะ อ่าอุ้มดินของมันพอดีช่างสีเข้ามาทาสี ทาสีบ้านพี่สาว ฝั่งนี้ก็จะเป็น โอ้ จอดจนชบา ติดชบาเลยชบาตัวนี้ชบาแดงนั่นเรียก ยี่โถชมพูนะคะแล้วก็โมกแล้วมันเหลือก็เลยลงคู่เลยอันนี้ชบาส้ม เหลืองอมส้มๆนะฮะ เหลืองอมส้มๆนี่ชบาแดง ชบาก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ มีหลายพันธุ์ ติดแล้วค่ะชบากับโมกนี่คือเรียบร้อยติดแต่ตัว ต้นไม้น้ำสีม่วงแต่ไม่รู้จะติดนะ นะคะ ถูกก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะรั้ว อันนี้คือเสร็จ เสร็จอ่ะ เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ละด้านหน้านะคะ ก็คือลงต้นไม้ไปว่าเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เลยอัปเดตมาให้ชมนะคะ เสร็จทีเนาะ <laughs> แสนฝาปิวนะคะ เสร็จทีเนาะ แต่ถ้าเสร็จแล้วก็สบายใจนะ นะคะเพราะว่า คือชอบต้นไม้ค่ะชอบต้นไม้สุขก็จะทำสำหรับ ทำลงต้นไม้ก็เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยก็ยาวก็ปลูกเมื่อคืนกับลูกสองคนแล้วก็พี่สาวช่วยนะคะ พี่แดงช่วยพี่สาวชื่อพี่แดงนะคะ อันนี้คุณสุขก็ ลง อ่ากุหลาบพันปี แล้วก็ รักแรกพบใช่ไหม ก็เรียบร้อยนะคะ โอเค อัปเดตมาให้ชมว่าลงดอกไม้แล้วนะไปซื้อมาแล้วเมื่อกี้เพื่อนก็โทรมาว่าได้ได้อย่างว่าได้เรียบร้อยแล้วฉันลงดินเรียบร้อยแล้ว นะคะโอเคงั้นเจอกันที่ไลฟ์นะคะเจอกันที่ไลฟ์อัปเดตมาให้ชมเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ